สายพันธุ์สุขนิยมทำงานเป็นสายพันธุ์ที่ทำงานบนพื้นฐานของความสุขส่วนตัวลดักคาคุณส้มคุณบูมวันพุธนี้ผมฝากรับบีบจากลูกค้าใหม่ทันผมทีพอดี่ผมติดประชุมด่วนที่ฮ่องกงมองเห็นโอกาสใหม่ๆเป็นภาระ งานเก่าก็ยังไม่เสร็จงานใหม่ก็มาอีกยอดก็ไม่ขึ้นหยช่วงนี้ไม่ค่อยสบายอะค่ะบอสนี่ติดรักหมอด้วยนะคะหมอคนนี้อาคิวยักมากไม่เป็นไรค่ะบอสเดี๋ยวบูมไปคนเดียวก็ได้ค่ะดีครับคุณบูมถ้างั้นผมฝากคุณดูด้วยนะฝากด้วยนะจ๊ะได้จ้า ดีดีกว่าดีสิบสามแดงเวอร์ทำงานไปวันวันไม่สนความก้าวหน้าเรียกสับนะลูกเฮงเฮงทุกคนครับบริษัทกำลังจัดอบรมภาษาจีนเบื้องต้นฟรีให้กับพนักงานหลังเลิกงานหากใครสนใจเนี่ยลงทื่อีที่ผมได้เลยนะสนใจค่ะภ <_ d anger> <_ d anger> าษาจีนเนี่ยเนทำไมอ่ะผู้ภ <_ d anger> าษาไทยรู้เรื่องก่อนไหมครับบอสลูกค้าคนไทยทั้งนั้นเลยเสียเวลา ลองได้ค่ะท้านู้ดด้วยนะครับมองการพัฒนาเป็นเรื่องไม่จำเป็นเราเพิงมาทำงานตรงเวลานะไม่เคยกลับก่อนด้วยไม่ได้เลื่อนขั้นน่ะบอสลำเอียงคนพันนี้จึงมักจะหยุดอยู่กับที่และทำได้แค่มองเพื่อนร่วมงานก้าวไปข้างหน้า หูฟังลด50%พี่ส้มครับพี่ส้มครับพอดีผมต้องส่งงานหัวหน้าแล้วครับตอนนี้รอข้อมูลจากพี่ส้อมอยู่ครับผมออยังไม่เสร็จอะแต่พี่ว่าต้องงีบนิดนึงแล้วนะผลวิจัยบอกว่าการนอนตอนบ่ายจะทําให้ประสิทธิภาพในการทํางานเพิ่มขึ้นรู้ไหมเนี่ยไม่รู้ <laughs> บอสรอได้วันนี้ไม่เสร็จพรุ่งนี้ก็เสร็จ <laughs> บาย <laughs> ด้วยความนิยมสุขมักทำให้ลืมไปว่าชีวิตที่หยุดอยู่กับที่นั้นมันคือการเดินถอยหลังแบบไม่ต้องออกแรงให้เหนื่อยนั่นเองและคนพันนี้ถูกวัสเอ็กซ์ทำให้เชื่อว่าจะทำงานไงก็ได้เพราะไงก็ได้เงินเดือนหวังว่าพวกคุณคงไม่เป็นแบบนี้นะ